สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ อี จี ซี นะครับ Exam Gamer Channel ยี่สิบสาม นะครับ กับผม EILFORD ครับผม และเกม Collect สี่ นะครับ ไม่ใช่ สี่ Collect เอาใหม่ Terminator Salvation อ่า ต้องบอกอย่างนี้กับด่านที่ สี่
Looks like it's time to go.
โอเคนะฮะ โอเค เราก็มาต่อกันเลยนะครับ จากคลิปที่แล้ว อืม นะ จอคอนเนอร์ก็ยังคงเอวพลิ้วเหมือนเดิม ไป ออกเดินทางกัน ต่อนะฮะ
If we push east, I think we can be back in Skynet territory by nightfall.
Wait, I thought we were headed back to base.
Not until we've rescued David and the others.
You're actually gonna go through with this stupid plan of yours?
I'm not leaving them to die.
You're putting my life at risk and hers because you have a guilty conscience?
Hey, if it was you that was stuck out there and needed help, you'd want us to do the same for you.
No, I wouldn't. I'd be dead, just like they're gonna be.
บ่นนะฮะ อีแองจี้นี่ก็โคตรขี้บ่นเลยนะครับ เอาละ <coughs> ไปต่อกันเลย วิ่ง อืม หุ่นยนต์อีกอะ
T seventy, take cover!
ที เซเว่น ที นะฮะ อีเชี่ยแมงมุมกระโปก นี่เอง หลบหลบอย่าให้มันสแกนเจอเรา เชี่ยแม่งเจอละ เจอใครเจออีแองจี้โง่ๆเนี่ย โอ้ อีโง่เอ้ย ให้ตายสิ ทำตัวไม่มีประโยชน์โลก เออ เช่นเคยนะฮะ การต่อสู้กับหุ่นยนต์เราคงต้องอ้อมไปตุยด้านหลังนะครับ ชึบ อืม ลูกซองมานี่ ลูกซอง ลูกซอง หยิบลูกซองมา แอโรสแตทร่วงไปแล้วนะ อืม ร่วงไปสอง รีโหลด โอเค ฮึบ โอ้อะไร แม่งเอ้ย ยิง ยิงโดนแต่อะไรก็ไม่รู้ นั่น อู้ เจ๊งไปตัวหนึ่งละ ฐานไว้แล้ว นั่นแหละ ดีมาก อืม เรียบร้อย ล้มไปแล้วครับ เร็ว มาเร็ว โอเค อืม เก็บ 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 เฮ็ด เดี๋ยวสิ รถคันนี้นี่มัน <gasps> โอ้ พระเจ้า ไม่น่ามันเน่าอยู่แบบนี้เลยนะฮะ รถในฝันผม ทุย แม่งเปลี่ยนไปเยอะเลยนะฮะ จากในฝัน โอเค มาทางด้านนี้กัน ขึ้นไปชั้นสอง พับปะดับปะดา เชี่ยมาอีกละ
Skynet!
Take cover!
หลบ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  ฮึบ อืม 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 ไอ้เหี้ยตัวนี้ยังสุดอะ รีโหลด แอโร่แตด ร่วง ร่วง โหมาเพียบ แอโร่แตด ที เซเว่น ที มาอีกแล้วฮะ โอ้โอ้โอ้มันยิงขึ้นมาละ ร้ายมากครับเดี๋ยว สู้เลยเฮ้ย วุ้มเรียบร้อยโดนไปตัวหนึ่ง
Don't come near me.
เยดโดโคล่ามาร์ทยังไม่ล่วงอีก โอ้โหเหล็กยาก บ้า เดการละต้องอ้อมต้องอ้อม อ้อมเร็วๆน้อยหนาไม่รู้นี่นะนี่นะ ถล่มถล่มเอาไปอีกลูกอืม หันหลังหันหลัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปได้แล้วเฮีย โอ้เล็งไกลระยะนี้ เย็ดโด อืม เจ๋ง ล่วงมาแล้วครับโอ้โห เครียดกันเลยทีเดียวนะฮะ กับการเก็บพวกมันแต่ละตัวเนี่ยโอเคเราไปลงฝั่งนู้นก็ได้ไป เยอะจริงๆเยอะจริงๆ โอเคไป ปึ๊บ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 อือฮึ โอเคไอ้ตรงนี้มีอะไรเปล่า ไม่มีอะไรให้เก็บเลย
This isn't working. At the rate we're moving, we'll never make it to Eagle Rock.
อือฮึ
So let's call it a day and head for base. You know, where it's safe.
We need to change our perspective.
He's got a point, Angie. Try and be less negative.
Excuse me?
That's not what I meant. Look, if we can get to the top of that building, we'll be able to see where all of Skynet's patrols are. We can plot a route back to Eagle Rock that avoids them.
You sure it's safe?
Angie, we're in a war zone.
อยู่ในวอร์โซนไม่มีที่ไหนปลอดภัยหรอก โอเคนะฮะแผนการก็คือขึ้นไปบนตึกสูงนะครับไปหา อ่าฐานสกายเน็ตนะฮะหรือไม่ก็หาทางเดินอ้อมๆไปนะครับจะได้ไม่โดนพวกหุ่นยนต์จัดการนะฮะ เฮ้ยว้าวปืนว้าวระเบิดเดี๋ยวระเบิดระเบิดสามสี่สองสามสามนะฮะเป็นพายบอม โอเค
Look, survivors!
We're with the Resistance!
Survivor มีคนเหรอ
Do you need help?
นั่นไงคน เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ ไม่ใช่ละ
Something's not right. It's a trap!
ไม่ใช่แล้วไอสัตว์นั่นมาทีหกร้อย โอ้ มึงแยกไม่ออกจริงเหรอเนี่ย
Keep him distracted! I'll take him out! Damn! Almost got me!
เย็ด เยอะมึง อืม เดี๋ยว reload แป๊บ อืม หลับใหม่ reload อึช อืม เอาอีกลูก บูม
Is it dead?
Looks like it!
ล่วงแล้วนะฮะ อืม ถล่ม ถล่ม ไม่ไหวครับ อย่าไปแลกครับ อย่าไปแลกกับมัน ไม่คุ้ม อือหือ อีกละ สี่ เอาน้อยหน่าของเราออกมา โอ้ จะตายอยู่แล้ว เจ๋ง
That's the last of them. Nice work.
ล่วงไปซะมึง นะฮะ
Never seen endos like this before. Looks like they're coated in some kind of rubber skin.
นี่ คือ ทีหกร้อย นะ ครับ รุ่นแบบ เนื้อหนังผลิตจากยางมาหุ้มหน้านะ
It's an early model infiltrator,
ครับ
designed to blend in with the resistance and destroy us from within.
ทำให้ดูเนียน นะฮะเหมือนคน
Rubber skin on a T six hundred.
มันคือ rubber skin นั่นเอง
Easy to spot, but the eight hundreds, they'll have real human skin.
แต่ ที แปดร้อย จะมี ผิวหนังที่เป็นคนจริงๆ
What are you talking about?
นะฮะ หุบปากไปไม่รู้ เรื่องหรอก
We should go before any more of them show up.
Come on, Connor.
โอเค
What's an eight hundred? What do you know that we don't?
โอ้ กูก็รู้มาเยอะแล้วนะ ไปไปได้ละ มึงเลิกเถอะ แองจี้ โอเค ตอนนี้นะฮะ เรารีบวิ่งกลับไปยังจุดแรกเมื่อตะกี้นะครับ ถ้าคุณโชคดี อ่า เหมือนผม คุณจะกลับไปเก็บป้ายบอมได้นะฮะ แกลบ แกลบ โอเค ลูกหนึ่งก็ยังดีวะ อ่า กระสุนอีกหนึ่งร้อยหนึ่งนัด เฮ้ย สกาย มีอะไรให้เราบ้างเนี่ย ไม่มีเลยนะฮะ โอเค ศพเพียบ ลงไปชั้นล่างกันเลย วู้ฮู้ นะฮะ ทะดาม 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 โอ้ บรรยากาศ อากาศกำลังร่มเย็นนะฮะ
Machines up ahead!
สัตว์สไปเดอร์อีกแล้ว เยสโด ชึบ เอาละมึง อืม เคลื่อนตัว รอบ ไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ล่ะ จุดนี้ล่ะมึง บึ้ม ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย สี่ สี่ โอ้ระเบิดปาได้แค่นี้เนี่ยนะ เอาไป ที่ไม่โดนใครเลยนะฮะ โอ้ แย่เลี้ยว ยิงไป ยิงไป โดนหลอกแล้วไอ้เฟือก
Leave me alone! Reloading!
ดับแล้ว ยิงหลังมันดีเร็ว โอ้ แอโรสแตทอีกอะ ป่วนเกมจังเลย โอ้โอ้โอ้โดนยิงผ่านแล้ว ดับ ดับไฟ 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 เออ ไม่ดับกันสักตัวเลยนะฮะ ฮะ แป๊บดีเฮียขอกู reload ก่อน อ้าวได้บิช ดับไปแล้วหนึ่งตัว ยิงหลังมันสิตอนเนี้ย ไอ้บ้าเออ แตกดิ เออหือมันเอาตัวมาบังเพื่อนไปดิ
Away from me!
อ่ะอู้ไม่ได้ละแหมนึกว่าได้ช่องยิงละ อ่าเหลืออีกตัวหนึ่ง โอ้โหไม่มีไอร้อนจากปืนด้วยอะใช้ได้ใช้ได้เกมนี้ใช้ได้ใช้ได้นึกว่านึกว่าไม่ละเอียดขนาดนี้โอ้โห เจ๋งแม่งแม่งละเอียดกว่าที่ผมคิดเว้ย มีมีไอร้อนจากปืนหุ่นยนต์ด้วยนะฮะ โอเคแล้วก็มาทางด้านนี้กันขึ้นไปชั้นบน จากซากตึกพังๆนะฮะ วิ่งต่อไป ติดติด โอเค อ่าตรงนี้เย่ลูกซอง แต่แป๊บลงไปชั้นล่าง Hey Sky
We've got wasps above us.
อีกแล้วครับ T ไม่ใช่ T Aerostat อีกเลี้ยวจ้า reload
Wait! Need to reload!
เออน่ะ ทำอะไรก็ทำเออ เออ
Leave me alone!
reload โอเค เคลียร์อ่ะต้องอ้อมไปนะฮะ ไปยังด้านข้างของมัน เฮ้ยโหเพียบเลยหุ่นยนต์ เดี๋ยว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 เฮีย น้อยหนามานี่ น้อยหนามานี่
Go away!
หมอบแล้ว โอ้โหถล่มผมแหลกเลยอะ ล่วงฮะ แอโรสแตทโอ้โห ไม่ล่วง reload ก่อน ใจเย็นเฮีย ปืนกลหนักออกมา โอ้โห เจ๊งไปตัวหนึ่ง ป่ะ ที่นี่ร้ายเว้ย โอ้โห เจอหลบ เอาลูกซองมาก่อน เราต้องเคลียร์น่านฟ้าก่อนนะฮะ โอเค ลงไปชั้นล่างกันไป สองมานี่ เอฟ สี่ เหรอ ยังไม่ใช้เฮีย Not now bitch อ่า nice เจ๋งไม่ล่วงไปหนึ่ง เฮ้ย ไม่ล่วงอีกเหรอ โอ้ หมอบก่อน หมอบก่อน ไม่ไล่การแล้ว คู่ทั้งคู่ อืม อือ ทะลุถึงหัวใจ โอเค ดับไปละ ครับ เฮ้ย ช่องนี้แหละ ขอนิ่งๆ นิ่งอะอย่างนั้นแหละ เจ๊งแล้วนะฮะ โอเค โอ้ มีอีก มีอีก ปั๊บ อืม ร้อยนัด ร้อยนัด reload reload เยโดโคลามาดมาอีกสองตัว ทำไมแม่งเยอะอย่างนี้เนี่ย อ๋อ บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว อ่ะ เฮ้ย โห ไม่ได้ช่องเลย อ่า เจ๊งไปหนึ่งตัว เอาล่ะพี่ชาย พี่สาวพร้อมกันหรือยัง ระยะนี่แม่งโคตรจะไกลเลยนะเนี่ย แม่งขยับตัวด้วย เจ๊งละจ้า โอเค เคลียร์ อือหือ พร้อมแล้วครับท่าน
Look at that thing. It's falling apart.
It's lasted this long.
แม่งจะ ถล่มให้ได้เลยนะ ตึก
It'll last another twenty minutes.
บอกไม่ต้องห่วงเราจะรีบขึ้น ไปและรีบลงมาภายใน
You've got to be kidding.
ยี่สิบ นาที ตึกแม่งจะพังอยู่แล้วนะฮะ โอเค เตรียมตัวให้พร้อมท่านท่านทั้งหลาย เย้ โอ้ อาร์ พี จี เพียบ อือหือ
Got some wasps buzzing around outside.
They're gonna call in the big guns.
Not if they don't see us. Stay low and keep behind cover.
ออกมานี่เลย เยโดโคลามาร์กูไม่มีเวลาเล่นกับมึง ไอโรแซดน้อย เก็บ อาร์ พี จี มานะฮะ เพราะเราต้องใช้เยอะเลยแหละ
So much for not being spotted, huh?
Take him out, quickly!
เร็ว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 โอเคเรารีบวิ่งขึ้นไปชั้นบนกันดีกว่านะฮะ
To the stairs, let's go!
Just that
Grab that rocket launcher!
Damn! H K!
เอชเค
Hit it with the rocket!
ไอ้เหี้ยมาเหรอเนี่ย
Now!
I don't like this at all.
ไหนว่า เอช เค ไม่เจอหน้านะฮะ เจอแต่แอโรสแตทจอมกวนเนี่ย
Watch out!
นั่นไง เอชเค
Machines on the left!
อื้อยิงยิงไปยิงไปเอา อาร์ พี จี ถล่มด้านข้างมันไป
Get your rockets ready, John! It's coming back!
เย็ด
I've got machines!
เอช เค เอช เค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอช เค ใจเย็น
Oh no. Where is it?
เอาไปแล้ว เอช เค
Upstairs, let's go!
ขึ้นไปอีกชั้นเร็ว
Upstairs, let's go!
โอเคโอเคเราต้องรีบเข็นขึ้นไปชั้นบนนะฮะโอเคอึ๊บขึ้นมาอีกชั้นละ What's up guys แม่งขึ้นมาอีกชั้นเลยดีกว่านี่แหละชั้นบนสุดอืมทีนี้เราค่อยสะดวกกูหน่อย
There's the H K!
ไหน เอช เค เยโดอือมันเป๋แล้วเว้ยมันเป๋แล้วเว้ยไปไหนแล้ว เอช เค
Get your rockets ready, John! It's coming back!
เฮีย เอช เค อือถล่มด้านข้างมานะฮะแม่งเป๋แถไปแล้ว เอช เค อืมลาก่อน เอช เค น้อยหมุนเคว้งเคว้งบึ้มฮ่าฮ่าฮ่าสำเร็จแล้วนะฮะ
All right, listen. There's too many machines on the streets. We'll never make it that way.
โอเคเรา ต้องหาทางอื่นไปนะครับ
But I do have an idea.
Let's hear it.
Union Station is nearby. We use it to go underground into the subway system.
เรา ต้องไปทาง Union Station นะครับ ไปทางต
We follow the tracks all the way to Eagle Rock.
ไปทางใต้ดินนะฮะ
You think it'll be any safer down there?
Guess anything's better than staying topside.
หุ่น ยนต์เพียบเลยนะฮะ
Besides, this is L A. No one ever uses the subway.
โอเคนะครับแล้วก็จบคลิปนี้กันเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับเดี๋ยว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 มันยังไม่จบมันยังไม่จบขาดการผิดละโอเคเดินต่อ ไป
I was just thinking about how nice it'd be to take a real shower with real water pressure. Not like those showers back at the base.
เลิกบ่นนะแอนจี้น้อย
You know, where the water just drips out. <sighs> A real shower.
You mind if I tape her mouth shut?
Ladies, we're a team. We need to work together.
จะเอาเทปมาปิดปากนะฮะโอเคเฮ้ยมันสแกน
T seventy, take cover!
ที เซเว่นที นะฮะ
We gotta flank these guys!
ไม่ต้องห่วงพกของเด็ดมาด้วย ติดมาจาก เอช เค เมื่อกี้ เอ้ยผมอยู่ติดติดกันไว้ อย่างนั้นแหละ อืม โอ้ นัดเดียวสามตัว
We should hurry.
เป็นอะไรที่โคตร จะคุ้มเลยนะฮะ
Skynet knows we're here now.
สุดยอด สุดยอด แม่งเสือกยิงกันติดกันไง เราก็จัดการ ชิวตุ้มเรียบร้อย โอเค ไปทางไหนต่อ โอ้โห เครื่องบงเครื่องบินร่วงนะฮะ นี่ อันนี้เครื่องบินในภาคสี่ เย็ดไม่แก้วเหรอ เฮ้ย แล้วไม่จะโดดเหลือลูกเดียววะ โอ้โห อุตส่าห์พกมาตั้งเยอะ อ่ะ ไปชั้นสองกันดีกว่า หนีชั้นสองนะฮะ หยิบลูกซองมานี่ โอ้ย อย่ายิงผม ผมไม่ได้ตั้งใจจะยิงคุณสักเท่าไหร่หรอก โอ้โห ข้างล่างเพียบ ยังไม่พอยังมี แอโรสแตทอีก เออ ไปไป แอโรสแตท ไปกดออกมา สองหลังไอ้นี่ ไม่ตาย บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว เออ
We gotta flank these things, people!
ยังยังไม่จบอีกนะมึง เออ รีโหลดครับเฮีย อะไร เอ็ม สี่ เหรอ ไม่เอา มีแล้ว โอเค ล่วง ดีมาก เย้ ที เซเว่น ที บุ้ม เจ๊งไปตัวมึง อืม ยิงเจาะหลังไปตัว หมอบนะฮะ อย่าให้มันเข้าระยะประชิดเราได้ล่ะ ไม่งั้นเราจบเฮเลย เฮ้ยเอ้ย ได้แค่ดาบเหรอ เสียดาย โอเค nice โอ้บักถัง โอเค เก็บระเบิดไปด้วย แลบแลบ ไป วิ่งต่อ walking around ระเบิดไปแดง บุ้ม เจ๊งเปล่าเสือกยืนใกล้กัน อีเหี้ยไม่เจ๊ง ระเบิดไปอีกลุง หมดแล้วอ่ะ ระเบิด เจ๋ง โดนลูกซองระดับ
Watch out, Connor! H K!
ล่วงแล้วโอ้โห เอช เค มาหลบเร็ว กูเข้าตัวตึกก่อนแล้วมึงเจอกัน โอ้โห มันมาปล่อย spider นะ ฮะ
Watch out!
ปล่อย ทีเซเว่นที
Machines on the left.
โคตรกวนอ่ะ เฮีย aerostat aerostat โอ้ no เยอะบันไล โอ้ โอ้ เยอะมากเฮีย แล้วมันก็ยิงแต่กูนะ ไม่มีใครคิดจะช่วยกูยิงบ้างเลยเหรอ โอ้เจ ระยะนี่แหละเฮีย เจ๊งไปหนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งมึงก็ยิงมาดิตอนมันยิงกูเนี่ย เร็วสิเร็วเร็วเร็ว
Why want to stop?
อ่าได้สิ ดับดิ้นดับดิ้น เจ๊งไปแล้ว nice shot โอเค นะครับ ไปกันต่อไปกันต่อ โอ้ถังเป๊ปซี่ขนาดยักษ์นะฮะไม่รู้ถังที่อะไรเราปีนขึ้นไปด้านบนกันเลย save แล้วเย่ โอเคโอเค เฮ้ยน้อยนาเก็บ
John, look out! Aerostats!
We're so screwed.
เก็บ เยส aerostat aero aerostat
Skynet reinforcements! Get ready!
ล่วงไปล่วงไป aerostat นะ ไปไป aerostat aerostat ล่วงไปซะล่วงไปซะหนูน้อย Goodbye
Hey, John, here's some ammo.
Let's get the hell out of here!
ขอบคุณมากครับเย่กระสุนกู เชี่ย spider มาอีกสองตัวเห็นไหมนะ
Ammo over here, John!
โอ้ย เออมึงอยู่ตรงนั้นก็อยู่ไป ขออนุญาต เก็บ spider ก่อนเออ เจอละเจอตัวละได้ละได้ละเจ๊งเจ๊งไปอ๋อบอกแบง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  โอเค nice shot
I've got some ammo, John.
ล่วง ไว้หนามานี่ครบ ลูกซองมานี่ reload เก็บเก็บ อืม บอกว่าเธอมีกระสุนอะไรสักอย่างนะฮะ ไหนกระสุนเธอ โกหกไงหลอกลวง โอเค ไปกันต่อเลย แทบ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  เฮ้ยโยโอ้โหเมืองพัง กระจุยกระจาย โอเค
Follow me!
อ้าว แบร์ไปไหนอะ <laughs> โอ้ เกมแม่งบั๊ก โอเคนะ เราก็ลงไปยังสถานีใต้ดินนะครับ อืม ตื้อดึง ตึ้ง ตื้อดึง โอเค จบเกมละมั้งนะ โอเค จบคลิปนี้กันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ